ตะจาคะปัญญา
โอ้โหดีมากนะเนี่ยสุตตะจาคะปัญญาไม่ครบแต่ก็ดีมาก แต่จะให้ครบต้องให้ครบห้าข้อ นะหนึ่งศรัทธา สอง ศีล สามสุตตะ สี่จาคะห้าปัญญา ห้าข้อนี้เรียกว่าเป็นเหตุสำเร็จสมความปรารถนา ให้คุณโยมนำไปทำเหตุสำเร็จสมความปรารถนา ต้องการสิ่งใดอยากไปเกิดเป็นเทวดาบ่สามารถทำได้ ศรัทธาโยมศรัทธาถูกไหม พระพุทธเจ้าบอกศรัทธาเนี่ยอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศรัทธา เชื่อปัญญาในการตรัสรู้ของพระตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นสารถีฝึกคนที่ควรฝึกอย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรม นี้เรียกว่าศรัทธาสัมปทา นะ ศรัทธาตรงไหมพระเจ้าชี้ลงไปที่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียว โยมศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าไหม ศรัทธาต่อพระเจ้า โยมยังไปวิ่งดูฤกษ์ดูยามไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบ่ไปรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์บ่ ฮะเอ๊ะยังไงอย่าลังเลอย่าลังเล มาเรียนใหม่อ่าถ้าเรามีศรัทธาแล้วโยมมีศรัทธาถูกต้อง ได้ข้อแรกและหนึ่งศรัทธา สองศีล ศีลเนี่ยพระองค์ชี้ลงไปที่ศีลไหน พระองค์ตรัสไว้ว่าอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ เป็นผู้เว้นขาดจากการลักทรัพย์ เป็นผู้เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามเป็นผู้เว้นขาดจากการพูดโกหก เป็นผู้เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งของความประมาท ฮะ เอาแค่กันตัวมั่วว่ะ
ตัวน้องสาวไปแล้วบอกว่า
อืม
เข้าบ่ได้โอ้โห
อืม อืม
ตัวน้องสาวไปแล้ว
พยายามเว้นขาดนะไม่เกินความสามารถ
เรา
ใจใจได้เลย
อืม
พยายาม
อืมเพราะอะไร โยมต้องเห็นโทษมัน
บ้านน้องสาวจ้าต้องบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมูมาเร็วมูมาจอดขายที่หน้าเปล่าเร็วๆบ้านน้องสาวจ้า
อืม อืม เราบอกความจริงไปเลยไม่ต้องไปไปโกหกเขา อื เพราะอะไร โยมจะต้องเห็นโทษของมัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า มุสาวาท ที่เสพโทษแล้วเจริญนะทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย แหม โยมเฮ็ดบ่อยๆมันบ่ระวังเด้นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเด้ อืม วิบากอย่างเบาของผู้ เจริญมุสาวาท นั้นคือ วาจาที่พูดไปแล้วไม่มีใครเชื่อถือ ต่อไปที่ไม่มีใครเสียโยมเด้บัดเนี่ยตัวน้องสาวดูดูเนี่ยต่อไปน้องสาวบ่เสียแล้ว อืมเห็นบ่ เพราะฉะนั้นเว้นได้ เราพูดไปตรงๆนั่นแหละมันบ่มีหยังเกิดขึ้นดอก พยายาม ถ้าเกิดเรารักษาศีลห้าได้ได้ เรียกว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล เราได้แล้วศรัทธาถูกต้องศีลถูกต้อง สามคือสุตตะ สุตตะนี่คืออะไร พระพุทธเจ้าตรัสไว้อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ได้สดับมามาก ทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจ เป็นพหูสูตรทรงสุตตะสั่งสมสุตตะเป็นผู้ได้สดับมามากทรงได้คล่องปากขึ้นใจ ในธรรมทั้งหลายอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเนี่ยเรียกว่าสุตตะ จะพูดถึงพร้อมด้วยสุตตะ คุณโยมมาฟังบ่อยๆ ฟังมากทำมากฟังบ่อยๆปุ๊บ เอาไปท่องจนจำได้คล่องปากขึ้นใจเนี่ยเป็นการสั่งสมสุตตะ อย่างโยมมาวันนี้มาวันแรก บัดนี้ต่อไปก็โยมก็มาดูดูมาฟังธรรมดูดู พอมาฟังธรรมดูดูเนี่ยเป็นการที่ได้สดับมามาก เป็นผู้ได้ฟังมากแล้ว พอโยมฟังดูดูปุ๊บก็เริ่มจำได้แล้ว มาสารยธรรมทุกวันทุกวันก็เริ่มจำได้แล้ว พอจำได้ปุ๊บก็คล่องปาก ปิดหนังสือสามารถจำได้ ขึ้นใจเลยปิดหนังสือปุ๊บขึ้นใจเลย ถามปุ๊บตอบปั๊บเลย เหตุเกิดของเวทนาคืออะไร โยมก็ย้อนกลับไปเลยอ๋อเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เนี่ยเป็นการขึ้นใจของโยม เนี่ยเป็นการสั่งสมสุตตะเลย โยมก็สั่งสมสุตตะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าโยมทำตัวเป็นการถึงความด้วยสุตตะแล้ว สี่คือจาคะ จาคะคืออะไร พระองค์ตรัสไว้อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน อยู่ครองเรือนเนี่ยโยมอยู่ครองเรือนเนี่ย เป็นผู้มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ เป็นผู้มีฝ่ามืออันชุ่ม เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการให้และการแบ่งปัน ก็เป็นการจาคะเห็นไหมสิ่งสำคัญเลยละความตระหนี่ ก็จำมาเศร้าที่บอกไปนั่นแหละ ทานคือการให้ แต่เวลาโยมให้ไปแล้วเนี่ยโยมต้องละความตระหนี่ นะเพราะความตระหนี่เนี่ยมันเป็นมลทินของใจ ใจเฮ้ามันสิสมองพอมันถือความตระหนี่ครอบงำ อืม พระองค์ก็เลยบอกเนี่ยถ้าเรายัง เรายังเห็นคนที่ รับทานของเราได้เนี่ย แม้คำข้าวของเราแม้คำเดียวเนี่ย คำของเราเนี่ยแม้จะเหลือคำสุดท้ายก็ตามเนี่ย เขายังเหลืออยู่ปันนึงเนี่ย แต่ปฏิคาหก คือคนรับทานของเขายังมีอยู่ เราจะยังไม่บริโภคข้าวเนี่ย เขาต้องให้เขาก่อน เนี่ย แต่ว่าอันหนึ่งมลทินคือความตระหนี่เนี่ยมันครอบงำจิตของเขาอยู่ อืม เขาก็เลย ยังบ่ให้ ไปกินก่อนนี่เพราะความตระหนี่มันยังมีอยู่ แต่ถ้าเกิดเราปราศจากความตระหนี่ปุ๊บคำข้าวของเราเนี่ยแม้จะเหลือคำสุดท้ายก็ตาม แต่ปฏิคาหกคือผู้รับทานของเรายังมี เขาจะยังไม่ทานข้าวเนี่ย ทั้งสิบกิน เขาเสียทานอยู่ก่อนเพื่ออะไรเขาจะได้ละความตระหนี่นั้นได้ เนี่ย มลทินกับความตระหนี่ก็ไม่ครอบงำจิตเขาแล้ว เนี่ย เพราะฉะนั้นจาคะคือความตระหนี่ลองละความตระหนี่เลย พยายามจาคะ ละความตระหนี่ให้ได้ สุดท้ายคือปัญญา ปัญญาเนี่ยพระเจ้าทำยังไงอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีปัญญา เห็นการเกิดขึ้น และความดับไป เป็นปัญญาที่เป็นอริยะเป็นปัญญาที่คอยชำระกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ ตรงนี้คืออะไรคุณโยมต้องมานั่งสมาธิ พอคุณโยมนั่งสมาธิปุ๊บ คุณโยมก็สั่งสมสุตตะเข้าใจแล้วว่า ขันธ์ห้ามันคืออะไร พอโยมเข้าใจขันธ์ห้าปุ๊บเนี่ย โยมมานั่งสมาธิปุ๊บโยมก็ต้องมารู้ว่าขันธ์ห้ามันทำงานกันยังไง มันเกิดมันดับยังไง นะ ถ้าเกิดคนโยมเข้าใจขันธ์ห้าเห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้าปุ๊บเนี่ยนี่เราเป็นปัญญาของเรา ปัญญาเกิดแล้ว ปัญญาที่เป็นปัญญาที่ชำระกิเลสด้วย นะให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบด้วย เพราะถ้าเกิดเราหลุดออกไปคิดปุ๊บเนี่ยเบิ่งลมหายใจอยู่เนี่ยอานาปานสติเนี่ย วิญญาณหนึ่งละ กับลมก็คือกายคือรูป วิญญาณมารู้อยู่กับรูปนามธรรมสามตัวเวทนาสัญญาสังขาร ไม่มีละแต่ถ้าเกิดเราหลุดออกไปคิดปุ๊บมันดับไปจากรูป มันก็ไปเกิดกับนามธรรม เห็นไหมโยมเห็นมันเกิดไหมเห็นมันเกิดว่าโยมก็ละนันทิพอละนันทิปุ๊บนามธรรมก็ดับ มีสติดึงกลับมาอยู่กับลม รูปก็เกิด คุณโยมก็เห็นการเกิดดับเกิดดับอยู่เนี่ยตลอด เนี่ยเป็นปัญญาของโยม และเป็นปัญญาที่เป็นอริยะคือยังไงเนี่ยเป็นอริยะแล้ว คนอื่นเห็นไม่ได้ ปุถุชนมานั่งสมาธิไม่เห็นหรอก ปุถุชนมานั่งสมาธิเขาเห็นแสงหยาบหยาบยังเขาไปนั่นแหละ นั่งเลยเห็นแสงแวบวาบอย่างต่างๆนานาเลยคิดปรุงไปนู่นไปนี่ เขาไม่เห็นการเกิดดับตัวเนี้ย เรียกว่าเป็นปุถุชน แต่ถ้าเกิดเขาเห็นการเกิดดับตัวนี้เรียกว่าเป็นอริยะ แล้วก็ชำระกิเลสคืออะไร นะคือในขณะที่เราละนะดึงกลับมานี่แหละกิเลสมันสิ้นไปในทุกขณะเลย กรรมมันก็ถูกสิ้นไปในทุกขณะเลย กรรมเนี่ยเปรียบเหมือนผืนนา อย่างที่พูดมาเช้านี่แหละทำไมต้องเกิดกรรมกรรมเกิดเปรียบเหมือนผืนนา วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชก็ปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีกรรม ชื่อว่ามีกิเลสเราก็ละนะที่ปั๊บกิเลสมันก็สิ้นไปเราก็กลับมาตั้งไว้อยู่กับลมหายใจเหมือนเดิม นะแค่นี้เองเนี่ยปัญญาของเราแล้ว แล้วเราอยู่ตลอดไหมเราก็มา เจริญสู้กับมันตลอดเลย นะ แล้วปัญญาเราถึงจะเกิด เราต้องใช้ปัญญาตรงนี้ ถ้าเราทำตรงนี้เรียกว่าเราเหตุสำเร็จสมความปรารถนา